เมื่อกว่า 700 ปีก่อน บริเวณลุ่มน้ำปิงแห่งนี้ เต็มไปด้วยป่าเขา และแม่น้ำไหลเย็น ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ยังไม่มีเมืองใหญ่เกิดขึ้น พญามังราย กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งล้านนา ทรงมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นี้ และตัดสินใจสร้างเมืองใหม่ เพื่อเป็นศูนย์กลางอาณาจักร ชาวบ้านและทหาร ร่วมมือกันสร้างกำแพงเมืองและคูเมือง ทุกคนทำงานด้วยความสุขและความตั้งใจ เพื่อเตรียมบ้านเมืองให้มั่นคง ในที่สุดพญามังราย สถาปนา นครพิงค์เชียงใหม่ เมืองหลวงแห่งล้านนา ผู้คนเริ่มเข้ามาอยู่อาศัยและค้าขาย ทำให้เมืองคึกคักเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และนี่คือเชียงใหม่ ในปัจจุบัน เมืองเก่าแก่ที่ยังคงงดงาม และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมล้านนา ให้เราภาคภูมิใจ และเรียนรู้จากอดีต โปรดติดตามเรื่องราวใหม่ๆ ในช่องของเรา